Kowloon, Kowloon, Hong Kong. We like Hong Kong. Best place for you. Kowloon, Kowloon, Hong Kong. We like Hong Kong. Best place for you.
Hi ค่ะทุกคน weekend นี้ไปไหนกันคะ weekend นี้แพงเลือกที่จะมาที่นี่ค่ะ ที่ที่ทุกคนนึกถึงเวลาที่จะหยุดสั้นๆ สัก 2-3 วันนะ แพงเชื่อเลยค่ะว่าที่นี่คือ destination ของหลายๆ คนเลยล่ะ ใช่แล้วค่ะ ที่นี่คือฮ่องกง มาค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยฮ่องกงจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะแค่ไหน เพราะแพงเองก็ไม่ได้มานานนานมากแล้วค่ะ เรามาอัปเดตไปด้วยกันนะคะ เรามาลองเที่ยวแบบคนที่นี่กันดูค่ะ เอาละค่ะดินเนอร์วันนี้นะคะ เราเริ่มกันที่ Beef Bar ค่ะ เป็นหนึ่งร้านที่ Beef Lover ไม่ควรพลาด และร้านนี้นะคะก็ได้มิชลินสตาร์มา 1 ดาวด้วย อ้าว และนี่ล่ะค่ะ นี่ก็เป็นเมนูที่แพงชอบสุดก็คือมินิเบอร์เกอร์เนี่ยแหละค่ะ น่ารักไม่พอนะ ยังเนื้อนุ่มหอมดีจริงๆค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะเป็น Rib Eye Cap ค่ะ คือเนื้อนี่กำลังดีอร่อยมากเลยล่ะค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นทีรามิสุมัสคาโปเน่ค่ะ พอเราตีตีแผ่นช็อกโกแลตปุ๊บนะ เราก็จะเจอช็อกโกแลตรูปหัวใจข้างในอีกทีค่ะ จบจาก Beef Bar นะคะ เรามาเดินเล่นกันที่ Queen Rose กันต่อค่ะ เพราะแพงยังจะพาไปที่ที่ลับอีกหนึ่งที่ค่ะ และที่ลับที่แพงบอกไว้ก็คือที่นี่ค่ะ Please Don't Tell เป็นบาร์ลับนะที่น่ารักมากๆเลยอะชอบตรงบรรยากาศเขาเนี่ยแหละค่ะ ก่อนเข้าไปเขาจะให้เรานี่ค่ะ หมุนโทรศัพท์ไปก่อนนะคะ ตามที่เขาบอกไว้ กดไปเลยค่ะ นั่นแหละ ดอกจันหนึ่ง แล้วเขาก็จะเปิดประตูให้ค่ะ พอเข้าไปปุ๊บนะคะ มันก็จะเป็นแบบบาร์ลับๆ เล็กๆ ที่แบบ cozy มาก บรรยากาศชิล เปิดเพลงดีค็อกเทลอร่อยค่ะ บาร์นี้แนะนำมาเลยเป็นอีกหนึ่งบาร์ที่ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้เรามาทานติ่มซำกันที่ชิปกีค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่น่าสนใจมาก เพราะว่าได้มิชลินไกด์ของปีนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นร้านของคน local ที่เขามาทานกันจริงๆ เอาเลยค่ะ เราเข้ามาดูกันดีกว่าว่าร้านเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง คือตัวร้านอาหารเนี่ยจะอยู่ชั้น 2 นะคะ ชั้น 1 เนี่ยจะเหมือนหน้าร้านเฉยๆ ขึ้นมาชั้น 2 ปุ๊บก็จะเจอความวุ่นวายแบบฉบับร้านติ่มซำสไตล์ฮ่องกงทันทีเลย เอาเป็นว่าแพงจองมาก่อนแล้วนะคะ แต่ต้องยืนรออีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้โต๊ะแน่อ่ะ มาเริ่มกันที่ขนมปังหน้ากุ้งนี่ค่ะ และยังมีซุปใส่ตีนไก่แบบฮ่องกงด้วยนะ กัดคำแรกนี่กรอบนอกนุ่มในสุดๆเลย ตามด้วยหมูกรอบที่แพงจะขัดมัสตาร์ดไว้จิ้มคู่ไม่ได้เลยค่ะ และก็ยังมีหมูแดงย่างน้ำผึ้ง ต่อด้วยปาท่องโก๋ห่อแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบจุกๆ ตบท้ายด้วยไก่นึ่งและฮะเก๋า จบมื้อนี้นะอิ่มไปถึงพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ ยังมีอีกหนึ่งที่นะคะที่แพงอยากพาไป ที่ที่แพงว่ามันฮีลใจจังเลยค่ะ และที่นี่ The Peak Circle Walk ค่ะ
ว้าว ตรงนี้สวยจัง อุ้ยต้นไม้ต้นนี้คือใหญ่มาก สูงมาก ต้นไม้นี่น่าจะเป็น100 ปีแล้วนะคะ สวยมากลองเข้าดูทุกคน นี่คือทางเดินแบบว่า Morning Trail นะคะ ว้าววิวสวยมากเลยนะคะ นี่คือแบบมาเดินเล่นได้เลยนะ อากาศดีด้วยชิลสุดๆเลยค่ะ ลองดูสิ เดินมา2 กิโล 89 จะ3 โลแล้วนะคะ ยังไม่ถึงจุดชมวิวเลย ถึงแล้ว และนี่ก็เป็นทางที่เราออกมานะคะจากเขา แล้วก็มันจะติดกับนี่เลย The Peak Tower ค่ะ ซึ่งเป็นแบบที่ที่แบบเขามาแบบ hang out กันวันอาทิตย์นะเป็น Family Day คือดีอ่ะบรรยากาศดีแล้วก็ชิลมาก Finally Pang Kitchen นะคะ
ที่แพงมาฮ่องกงก็เพราะว่าแพงอ่ะอยากมาดูร้านตัวเอง ไม่ใช่ค่ะพูดเล่น แพงอยากมาที่แพงคิกเช่นร้านที่มีชื่อเดียวกับแพงก็เพราะไม่ใช่แค่ร้านนี้ได้มิชลินนะคะ แต่ล่ำลือว่าอร่อยจริงๆร้านนี้ ที่ชอบสุดก็เมนูแรกค่ะ หมูช่อยเขาหยก คือการเอาผักกาดแห้งสับๆๆแล้วมานึ่งกับหมูสามชั้นแบบกวางตุ้ง อร่อยมากค่ะ ส่วนนี้ค่ะคือหอยหลอดนึ่งกระเทียมเจียว ต่อด้วยเนื้อวัวผัดพริกไทยอ่อนถั่วลันเตากับมันห่อ จานนี้ก็คลีนมากๆเลยค่ะ ผักขมผัดใส่ไข่ขาวไข่แดงสไตล์กวางตุ้ง
นี่จานนี้น่ากินมาก
ตบท้ายด้วยไก่บ้านหนังกรอบทอดกระเทียม
บอกว่าอร่อยทุกเมนูนะคะ เฮียแกจดให้เลยค่ะ
มันดีต่อใจจริงๆค่ะ คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะอร่อยขนาดนี้ แต่พอเรากินแล้วมันอร่อยจริงๆเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขไปเลย และเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าในบางครั้งการไม่คาดหวังมากเกินไปอ่ะ มันก็ทำให้เรามีความสุขได้เลยนะคะ Day 3 แล้วทุกคน ไปกันต่อค่ะ วันนี้แพงพามาเดินเล่นแถววันฉายกันสักหน่อย เป็นอีกหนึ่งย่านค่ะที่แพงชอบ จะมีร้านอาหารที่ซ่อนตัวอยู่ แล้วก็มีที่ช้อปปิ้งอยู่เยอะเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งย่านนะคะ ที่เวลามาเดินเล่นเนี่ยจะได้เห็นความเป็นอยู่ของชาวฮ่องกงจริงๆ ถ่ายรูปสวยแล้วก็ feel ดีจริงๆค่ะย่านนี้ แต่ที่แวะมาย่านเนี้ยเพราะแพงอยากซื้อทาร์ตไข่ร้านนี้ค่ะ Bake House ที่เขาว่าเป็นร้านทาร์ตไข่อันดับหนึ่งของฮ่องกงที่แป้งจะเป็นแบบ sourdough ซึ่งจะไม่เหมือนทาร์ตไข่ที่มาเก๊านะคะ แต่แบบ sourdough egg tart เนี่ยมันจะเป็นแบบว่ากรอบนอกนุ่มใน ซึ่งแพงว่าแบบนี้แหละค่ะ คือแบบที่แพงชอบเลย มากันต่อค่ะกับที่นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งที่ที่อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ เพราะเป็นอีกหนึ่งหาดนะคะที่สวยน้ำใสแล้วก็มีแต่คน local ทั้งนั้นเลยค่ะ ที่นี่คือ Clear Water Bay Second Beach
โอ้ หาดนะคะแบบชาวฮ่องกง ว้าว เชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยมาหาดนี้แน่เลยเพราะแพงเองก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ โอ้ยแต่ก็ คนเยอะมากเลยอะก็แบบน่ารักดีอะตามสไตล์หาดฮ่องกงนะคะนี่ดูสิ
เอาล่ะได้เวลากลับเข้าเมืองและกลับกันแล้วล่ะค่ะ เป็นไหมคะเวลานั่งรถเล่นเนี่ยได้นั่งมองวิวไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นอีกวิธีนะคะที่ทำให้เราฮีลใจกับเรื่องเครียดๆที่เรามีได้เลยล่ะ ก่อนกลับทริปนี้แพงเลยเอาวิวสวยๆของฮ่องกงมาฝากกันก่อนกลับด้วย หวังว่าทุกคนคงจะได้ชิลไปกับแพงและมีรอยยิ้มกับเรื่องราวดีๆของทริปนี้กันนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บาย